เล่นลีกระดับท็อปยังไหว อดีตบิ๊กมาดริดชี้ที่จริงโรนัลโดยังเล่นลีกระดับท็อปไหว รามอน กันเดรอนอดีตประธานของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนแสดงความเสียดายที่คริสเตียโนโรนัลโดเลือกย้ายไปเล่นให้กับอัลนาสเซอร์เพราะเชื่อว่าโรนัลโดยังเล่นในลีกชั้นนำได้อีกสักพัก ในช่วงปลายปีก่อนอนาคตของโรนัลโดกลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก หลังจากที่เขาแยกทางงอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเดิมทีเป็นที่เชื่อกันว่าแข้งชาวโปรตุเกสอยากย้ายไปอยู่กับทีม ที่ได้สิทธิ์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายเขาก็ไปซบตักทีมของซาอุดีอาระเบียท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าไม่มีทีมดังทีมไหนที่พร้อมจะดึงเขาไปร่วมทัพ กันเดรอนซึ่งเคยเป็นประธานของมาดริดในตอนที่โรนัลโดย้ายไปเล่นให้กับที่นั่นเผยว่า ส่วนตัวแล้วผมอยากให้เขาเล่นในลีกชั้นนำไปอีก2 หรือ 3 ปี ผมคิดว่าเขายังฟิตอยู่และมีสภาพร่างกายที่ดี เขาเป็นนักเตะที่ดูแลตัวเองดีมากๆมาตลอดอาชีพการเล่นของเขา ผมเดาว่าเขาคงคิดว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขาละมั้ง ดังนั้นผมก็คงต้องขออวยพรให้เขาโชคดีเหมือนที่ผมอวยพรให้นักเตะทุกคนที่เล่นให้กับเราโชคดีนั่นแหละ ข่าวต่อมา แมนยูยอมทำตามเสียงวิจารณ์โรนัลโด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมที่จะยกเครื่องปรับปรุงแคริงตันศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เคยโดนคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าโปรตุเกสวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องนี้เมื่อปลายปีที่แล้ว โรนัลโดเคยเผยไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาก่อนเวลานี้อำลาทีมไปอยู่กับอัลนาสเซอร์สโมสร ในลีกซาอุดีอาระเบียโดยทิ้งบอมไว้หลายเรื่องรวมทั้งบอกว่าปีศาจแดงไม่ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและไม่ได้มีการลงทุนปรับปรุงเลยทำให้ตามหลังบรรดาทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกนอกจากนั้นโรนัลโดยังวิจารณ์ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในทีมแมนยูไนเต็ดยังคงเหมือนเดิมกับตอนที่ตัวเองมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอบแรกตั้งแต่สมัยยอที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์ยังกุมบังเหียนขณะที่สระว่ายน้ำก็แทบไม่ได้พัฒนาเลยนับตั้งแต่ที่ตัวเขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2009 ล่าสุดแมนยูไนเต็ดดูเหมือนจะยอมทำตามเสียงวิจารณ์ของโรนัลโดแล้ว โดยในช่วงซัมเมอร์นี้จะทุ่มเงิน7หลักปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตันอาทิมีศูนย์สุขภาพใหม่ ที่นักเตะสามารถเล่นโยคะได้และมีห้องนั่งเล่นผ่อนคลาย ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่เคยได้แชมป์อะไรอีกเลยตั้งแต่คว้าถ้วยยูโรปาลีก 2017 แต่ซีซั่นนี้มีโอกาสที่จะกลับไปคว้าถ้วยอีกครั้งหลังผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพโดยจะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ข่าวต่อมา ใครจะมองยังไงก็ช่าง โอเดกา ชม โรนัลโดเป็นคนดีเผยประทับใจสมัยอยู่ด้วยกัน มาร์ติน โอเดกาดกัปตันทีมทัพ ปืนใหญ่อาร์เซนอล ทีมจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงทัศนคติต่อคริสเตียโนโรนัลโดอดีตสตาร์ดังหมายเลข 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสมัยที่มาค้าแข้งกับเรอัลมาดริด ในช่วงดาวรุ่งวัยยังไม่ถึง 20 ปีคริสเตียโนโรนัลโดกับอีก2แข้งราชันชุดขาวทั้งโทนี่โครสและลูก้าโมดริชมีผลอย่างมากที่ช่วยให้ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมที่นี่ได้และช่วยเป็นล่ามให้อีกด้วยเพราะช่วงแรกๆเจ้าตัวยังพูดสเปนไม่ได้นอกจากนี้ยังช่วยทุกๆอย่างที่ทำได้ ทั้งหมดที่ผมคิดคือคนพวกนี้จะปฏิบัติกับผมอย่างไรเมื่อผมเดินเข้าไปในห้องแต่งตัว เด็กน้อยคนนี้พูดภาษาสเปนไม่ได้เลย แต่พวกเขาทุกคนใจดีมากและคนที่พูดภาษาอังกฤษได้คือโครสโมดริชและโรนัลโด พวกเขาดูแลผมเป็นพิเศษในตอนแรก พวกเขาให้คำแนะนำและช่วยเหลือผมมาก แต่พูดตามตรงผมไม่คิดว่าจะมีคนใดกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับเด็กอายุ 16 ปีจากนอร์เวย์ที่จะเข้ามาแทนที่ในทีม ปัจจุบันมาร์ตินโอเดกาดกลายเป็นนักเตะเรอัลมาดริดที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์เมื่อเดือนพฤษภาคม 2015 ด้วยวัยเพียง 16 ปี 157 วันเมื่อเขาลงเล่นแทนโรนัลโดในเกมชนะเกตาเฟก่อนจะมาเป็นตัวหลักที่อาร์เซนอลในทุกวันนี้